มี spoil มาให้นิดหนึ่งคือคลิปที่ผมกำลังจะทำที่พูดถึงเกี่ยวกับประสบการณ์การไปอบรมพากย์เนี่ยเราก็เลยมานั่งนึกดูว่า แต่จริงๆเนี่ยมันก็ผ่านจากการที่เราทำผลงานนู่นนี่นั่นมาในช่องมันก็ส่งผลเหมือนกันนะเพราะว่าจากนักพากย์รุ่นใหม่ที่ไฟแรงสุดๆอันดับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะปัจจุบันเขาเคยพูดไว้ว่าแบบว่าในเรื่องของการใช้เสียงเนี่ย เขาแบบว่า ใช้เสียงให้มันเยอะๆแบบใช้มากๆใช้แบบอย่างหนักเลยแล้วเสียงเราเนี่ยมันจะเริ่มแบบเข้ารูปเข้ารอยเองแบบเสียงที่แท้จริงของเราเนี่ยมันก็จะมา
อ้าวเหรอ
คือยิ่งเราใช้เสียงมากอะเราเสียงมันเหมือนเสียงมันช้ำอะเสียงมันช้ำแล้วมันจะแบบมันจะเป็นเสียงที่แท้จริงของเราเว้ยเออ
เออ เริ่มอยู่ตัวเริ่มขยับจนอยู่ตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่
ผมก็เลยนึกไปถึงย้อนไปถึง ในนับตั้งแต่ตอนที่ผมมาทำ channel ใน YouTube เลยเนี่ยผมมีการใช้เสียงแบบเยอะขึ้นมากๆแบบหนักขึ้นมากๆจริงๆจนเราเห็นพัฒนาการของเสียงเราได้อย่างชัดเจนมากเลยนะว่ามันมีการเข้ารูปเข้ารอยขึ้นมามากกว่าเดิมผมเลยมีการจะเอาเป็น footage ที่จะเอาไปใส่ไว้ในคลิปอันนั้นที่พูดถึงในเรื่องของการฝึกฝนฝึกเรื่องเสียงเรื่องอะไรด้วย เพราะว่าเนี่ยมันมีการเปรียบเทียบกันมาให้เห็นแบบชัดๆเลยนะว่าไล่ตามปีไปเลยนะผลงานการหัดใช้เสียงเนี่ยเรามาลองดูไปพร้อมๆกันก่อนที่จะไปดูในคลิปเต็มๆนู้นลองมาดูเนี่ยมาดูเนี่ยเริ่มจาก 2016
ดันเต้นี่ชื่อนายสินะ บุตรแห่งสปาร์ดา เขาฝากบัตรเชิญมาให้นายด้วยโปรดรับเอาไว้
เห็นไหมพากย์ทุเรศจัดๆเลย เนี่ยเสียงตอนนั้นยังไม่ได้แบบผ่านการใช้งานหนักจนมันเข้ารูปเข้ารอยด้วยเห็นไหมล่ะทีนี้เรามาดูไปแบบสวดลวดไปเลยนะ
ดันเต้นี่ชื่อนายสินะ บุตรแห่งสปาร์ดา
ภาคเยี่ยมมาก
เขาฝากบัตรเชิญมาให้นายด้วยโปรดรับเอาไว้
ทุเรศ มาก
พวกเรา
2017
เป็นทหารนะ ฉันไม่นึกมาก่อนเลย ว่ามันจะต้องมาจบลงแบบนี้
เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเห็นไหม
เฮ้ยซากุยะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นายมาที่นี่เพื่อมาช่วยฉันหรือว่าจะมาจับฉันกันล่ะ แคตตาล็อกที่อยู่หลังที่นั่งดูน่าสนใจดีจริงๆ jukebox สำหรับสุนัขของคุณของไม่ได้จะไม่ซื้อได้ยังไงกันเอาละตอนนี้ก็ขาดแค่สุนัขเท่านั้นอ้าวแล้วมึงซื้อมาทำไม นี่ฮังจากหน่วยอัลฟา ให้ตายสินึกว่าพวกนายโดนเก็บไปซะแล้วสิ
ข้าไม่ได้เป็นคนแกะสลัก
顔の仏様は
พระพุทธรูปที่มีพระพักตร์ที่อ่อนโยน
わしの彫ったもんじゃねえ。まことの仏師が
เป็นฝีมือแกะสลักของช่างสลักพระพุทธรูปที่แท้จริง
おられたものだ。
โอ้โห2019 2020
กามอนพุ่งเข้ามาโคโรมอนต่อสู้ พระเจ้าจะทำมันลงไปอีกแล้วเรามาอยู่ท่านี้กันได้ยังไงเนี่ย
ชักปวดหัวขึ้นมา
อ๋อจนมาทั้งถึงหลังอบรมนะพัฒนาการมันต่างกันกับตอนต้นคลิปอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมคุณ
ชักปวดหัวขึ้นมาแล้วสิที่ไม่เห็นว่าหมอนั่นโดนจับด้วยนะ
ฉันจะเอาดาบตั้งหากละดาบนะ
นั่นสินะครับ จำได้ว่าปี 60 เคยออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่กทมมีน้ำท่วมขังเนี่ย
โอเค ก็พอแค่นี้ดีกว่า เห็นไหมคุณดูพัฒนาการการฝึกฝนมันช่วยได้จริงๆเป็นระยะเวลา4ปีที่เราใช้เสียงมาอย่างต่อเนื่องนะมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นมันเนี่ยพอเราเอามาเปรียบเทียบกันมันเห็นได้ชัดเลยไหมแล้วมันชอบมีคนมาเม้นว่าทำไมเสียงไม่เหมือนตัวนู้นเสียงไม่เหมือนตอนนี้เราก็ลืมในส่วนนี้ไปเราก็ไม่มีคำตอบให้เราเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อมันเกิดจากการใช้เสียงมากเกินขีดจำกัดนะครับ <laughs> เพราะว่า นอกจากอัดคลิปนู่นนี่นั่นเราก็มีการฝึกใช้เสียงเราก็นั่นแหละใช้เสียงจนมันปลด limit break เราก็ไม่รู้ว่าเสียงที่แท้จริงเรามันจะไปต่อได้ถึงขั้นไหนแต่นั่นแหละมันก็เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะไปลองย้อนฟังดูเนี่ยแรกใหม่ที่ผม <laughs> ไอเสียงตอนต้นแม่งทุเรศที่หายเลยพอมันนึกฟังตอนเนี้ยโอ้คนดูมีเมตตาจริงนะฮะเขายังมีการให้กำลังใจและติดตามเรามาเรื่อยๆตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ไปตอบแบบเพราะไมโครโฟนมั้งเพราะนู่นนี่นะเว้ยด้วยความที่ผมพูดทุกวันผมเลยไม่รู้ผมเลยไม่ได้สังเกตแต่นั่นแหละ ผม จำคำของคุณนักพากย์ไฟแรงสุดๆเพราะว่ามันมีการใช้เสียงกันจนแบบ ปลด limit break อ่ะเสียงเรามันจะเข้ารูปเข้ารอยขึ้นคือไม่ใช่เสียงเปลี่ยนนะแต่ว่าน้ำเสียงอ่ะมันจะมีความเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นอ่ะ
เขาฝากบัตรเชิญมาให้นายด้วยโปร
เขาบอกประชนมาหน่อย
ดรับเอาไว้
มันพูดถึง feeling ในการพากย์ด้วยในการที่แบบว่ามันดูคมขึ้นมันดูมีอารมณ์มากขึ้นมันดีขึ้นอ่ะพูดง่ายๆมันดูแบบมันดูเหมือนการพากย์มากขึ้นอ่ะทั้งที่ตอนนั้นคือก็ตั้งใจเหมือนกันหมดทุกคลิปทุกครั้งที่ฝึกนะแต่ว่าแม่งอยู่ที่การฝึกฝนจริงๆของแบบเนี้ย
ให้ตายสินึกว่าพวกนายโดนเก็บไปซะแล้วสิ
ทีนี้คลิปฝึกพากย์ก็เลยแบบว่าก็พยายามลงที่เพจเล่นๆได้เพราะว่าอันนี้คือฟังมาเขาก็บอกว่ามันก็ลงได้นะแต่อย่าลืมกำกับไว้ด้วยว่าเป็นแค่คลิปฝึกพากย์หรืออะไรไม่ได้เจตนาจะทำรายได้หรืออะไรแบบพวกนั้นอะที่แบบเหมือนพวกการ์ตูนซูมอะไรมาลงอะไรแบบนั้นไม่ใช่อันนี้คือเราเจตนาเราเพื่อการฝึกพากย์จริงๆอันนี้เขาแบบลงได้ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นคนที่ฝึกพากย์เยอะมากๆนะแต่ว่าผมไม่ได้มา mix อัดเสียงเอาแบบนี้เพราะว่ามันหลายขั้นตอนน่ะมันไม่จำเป็นว่าจะเอาไปให้ใครฟังด้วยเลยแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอัดแล้วเราลองพยายามแบบว่าเข้าหนังให้มันคือเหมือนตอนที่เราฝึกในสตูมันก็เป็นการฝึกฝนที่ดีเหมือนกันมันน่าจะช่วยพัฒนาเราได้เพราะทีนี้เรามาอัดเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์เนี่ยมันมา mix เสียงคือหมายถึงว่าให้มันชัดอ่ะให้เสียงมันชัดขึ้นเพราะว่าไมค์เราไม่ใช่ไมค์ตัวละแสนสองแสนแบบในสตูใช่ปะล่ะมันก็เป็นไมค์ทั่วไปก็ต้องใช้ไอ้โปรแกรม Audacity นี่แหละเราก็มาลองดูว่ามันเซตเสียงยังไงให้มันดูชัดอ่ะให้มันชัดแบบเหมือนเสียงที่พูดเราอ่ะมันเพราะว่าอย่างอันเนี้ยใน live stream อ่ะมันไม่ชัดหรอกเพราะว่าผมตัดเสียงรบกวนรอบข้างกราฟเสียงเนี่ยหลายๆส่วนมันก็จะโดนตัดออกไปเสียงมันจะอู้ๆหน่อยใน live stream ผมก็เลยว่า
ใช้โปรแกรมอะไรอัดเสียงนะ Audacity
Audacity โปรแกรมฟรีที่มีคุณประโยชน์มากมายแต่ว่าวิธีใช้ก็ YouTube เลยครับ แม่งวิธีใช้มันเยอะจัด ปกติกูก็จะทำแค่ว่าตัดเสียงลมอ่ะเสียงซ่าออกเพราะว่าไมค์กูมันก็เป็นไมค์แบบอย่างเงี้ยทั่วไปมันมีเสียงซ่าเสียงลมเพราะกูไม่ใช่ห้องเก็บเสียงอ่ะมันมีเสียงแทรกอยู่แล้วก็ต้องตัดมันออกเสียงแล้วก็จะอู้อู้
อ่า เข้าใจเข้าใจ
มีคนบอก control ไมค์ยังไงอันนี้ต้องฝึกครับต้องมีการแบบชักจูงมันแบบไม่ใช่ก็ขาตั้งอันเดียวนี่แหละเอามาตั้งไว้ข้างหน้านี่แหละแล้วก็ยื่นหน้าเข้าไป ยื่นหน้าเข้าไปในระยะที่เสียงมันไม่ใกล้เกินไปแต่นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการรักษาระยะเสียงก็พอมันผ่านการ mix ให้เสียงมันชัดขึ้นซึ่งก็เป็นการ mix แบบงูปลาปลานะมันก็เลยได้แค่นั้นถามว่ามันยุ่งยากตอนไหนมันยุ่งยากตอนตัดเสียงพากย์ออกไงฮะ ส่วนมากพวกที่เขาพากย์นรกหรือพากย์อะไรพวกนั้นหรือว่าฝึกพากย์หรืออะไรบางคนเนี่ยเขาจะทำวิธีที่ผิดก็คือเวลา เขาพากย์อ่ะคือพี่แกเล่นตัดเสียงพูด original ออกไปก่อนเลยเงี้ยแล้วก็ไปพากย์ทับอ่ะมันก็ไม่ได้ฝึกอะไร
อืม
ในส่วนของการไป test หน้าไมค์แบบ take เดียวแล้วเพราะว่าในนั้นคือจะต้องฟังเสียง original ไปด้วยแล้วก็พากย์ตามไปด้วยให้มันคือเรียกว่าเกาะ sound ให้มันเป๊ะๆอ่ะอันนั้นอ่ะคือเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะเขาไม่ได้ฝึกเกาะ sound อ่ะเวลาไปเจอห้องอัดจริงๆที่เขาใช้กันจริงๆของพวกนักพากย์มืออาชีพก็เลยตายกันตรงจุดนั้นแทบทุกคนอ่ะเพราะว่ามันยากอ่ะอาจจะมีบางคนรู้แล้วก็ฝึกมาบ้างแต่ผมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ผมเมื่อก่อนตอนนั้นที่แบบทำคลิปพากย์เล่นๆแล้วก็ไปศึกษาวิธีการตัดเสียง original ออกใช่ปะล่ะกูก็ตัดแม่งไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปพังงาบพังงาบแล้วก็พากย์เสียงแล้วก็พูดเสียงตามก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่า ในการฝึกฝนจริงๆการทำแบบนั้นแม่งยากมากเพราะว่าสมาธิส่วนหนึ่งเรามันไปกับไอ้เสียง original ที่มันพูดอยู่ข้างหูแล้วเวลา เราต้องฝึกให้มัน
อืมใช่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 อันนี้คือ
สมาธิเสียไปเลยนะเว้ยในเรื่องการที่แบบจะคุมโทนตัวเองหัด feeling ตัวเองออกเสียงอะไรเนี่ยแม่งเสียไปครึ่งนึงเลยเรียกได้ว่าครึ่งนึงเลยมันทำให้ความสามารถในการพากย์เราลดลงไปครึ่งนึงเลยแต่ในวงการมืออาชีพสังเวียนมืออาชีพเขาต้องทำแบบนั้นน่ะ ก็คือเขาเป็นการแบบ take เดียวไปเลยมันเป็นการประหยัดเวลามันไม่มีการมานั่งแบบโจ้ยๆๆอะไรเงี้ยทั้งวันเพราะว่าวันนึงเขาพากย์ไม่รู้กี่ตอนใช่ปะล่ะมันก็ต้องแบบนั้นแล้วสาเหตุที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาเก่งพอที่เขาจะทำแบบนั้นได้อ่ะนั่นแหละเราก็ต้องฝึกฝนไปดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยเอ้ย ต่อไปนี้เราก็ลองหัดเกาะ sound เนี่ยไอคลิปหลังๆที่ลงเพจเนี่ยคือผมก็หัดเกาะ sound นะคือไปตามตัวละครแต่ล่อไปประมาณ20กว่า take อ่ะเพราะว่า มันเราไม่รู้ว่าแบบเราพากย์ดีไหมเพราะบางทีกูก็มัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับเสียง original แล้วนักพากย์มืออาชีพเนี่ยคือเขาไม่มีการซ้อมหรือดูหนังเรื่องนั้นมาก่อนว่าโผล่มาเนี่ยเขาหยิบบทมาใช่ไหมเขามานั่งพากย์เขาได้ยินเสียงตัวละครพูดตัวละครทำสีหน้าเนี่ยเขาสามารถ create ออกมาได้ว่าน้ำเสียงควรจะเป็นแบบไหนแล้วเขาก็พากย์ไปเกาะ sound ไปได้แบบเป๊ะก็คือตัวละครพูดจบเขาก็พูดจบในจังหวะที่มัน perfect กันก็คือว่าสมมุติว่ามันเหลื่อม 0.1 วิ0.2 วิที่แบบว่าตัวละครขึ้นก่อนใช่ไหมเราขึ้นตาม เขาก็จะเว้นระยะไว้ให้มันพอดีเงี้ยแล้วเวลาอัดมามันก็จะเป๊ะแบบนั้นนั่นแหละคือมืออาชีพ คือเขาสามารถทำแบบนั้นได้กันทั้งนั้นเลยก็เลยถึงได้เรียกว่ามืออาชีพไงฮะ ดังนั้นมือสมัครเล่นแบบเราเนี่ยก็ควรจะฝึกแบบเดียวกับเขาของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของชั่วโมงบินก็คือเขาอะทำงานแบบนั้นในการให้เสียงให้อะไรเงี้ยวันวันนึงเขาพากย์ไม่รู้กี่ชั่วโมงพากย์กี่เรื่องต่อกี่เรื่องมันผ่านมาหลายปีต่อแบบอย่างเช่นนักพากย์รุ่นใหญ่ๆป่ะพากย์มา 40-50 ปีเห็นป่ะเขาทำแบบนั้นมามันจนเป็นอัตโนมัติวิสัยอ่ะก็คือเขาสามารถทำแบบนั้นได้เลยแม้ว่าหนังมันจะแบบขนาดไหนแบบยากแบบไหนโผล่มาเนี่ยเขาดูตรงนั้นขึ้นตรงนั้นแล้วเขาสามารถเกาะซาวแล้วเขาพากย์ออกมาได้ดีแบบนั้นไปเลยแบบเรียกได้ว่าแบบความสุดยอดของมืออาชีพอ่ะซึ่งเราก็จะต้องพยายามทำในส่วนนั้นให้ได้แล้วก็ต้อง
อืม
ลองฝึกในที่มันคล้ายๆแบบสนามจริงของเขาถึงแม้ว่ามันจะต่างกันมากเลยนะเพราะว่าอันนี้คือฝึกในบ้านเราถึงแม้ว่าจะฝึกให้เหมือนของเขาอ่ะความตื่นเต้นแรงกดดันอะไรเนี่ยแม่งไม่เท่ากัน <laughs> ดังนั้นแม่งกดดันมากจริงแม่งแบบโอ้โห ยอดอ่ะแบบอุ้ยคนที่เขานั่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินจริงๆว่ะอย่างเงี้ยเราก็ฝึกต่อไปนะครับ เรียกว่าเป็นแบบของเขามันเป็นการเปิดสวิตช์อ่ะเขาสามารถแบบเอ้ยตัวละครนี้มันอยู่ในโหมดสุขุมมาดนิ่งหรือตัวนี้ตัวละครนี้โกรธอยู่ตัวละครนี้ร้องไห้เขาสามารถทำแบบนั้นได้เลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็อยู่ที่ปริมาณการฝึกฝนจริงๆ ใครที่แบบว่ามีทำพากย์นรกหัดพากย์หรืออะไรแล้ว <laughs> เวลาจะอัดคลิปอัดอะไรเนี่ยก็ลองเปิดเสียง original ไว้ก่อนแล้วพากย์ตาม original ไปมันจะได้ในเรื่องของว่าเอ้ยมันเราควรจะทำเสียงแบบไหนควรทำอารมณ์แบบไหนวะอะไรเงี้ยแล้วก็ลองทำดู อย่างผมปัจจุบันก็ยังทำได้ไม่ดีอ่ะอันนี้คือผมฟังแล้วผมก็ยังรู้สึกมันแหม่งๆอยู่หลายอันมากเลยนะแต่ตอนนั้นก็คือพยายามของผมมันจะเป็นอัดประมาณ 10-20 take แล้วมานั่งเลือกว่าอันเนี้ยดีอันเนี้ยไม่ดีอยู่อันเนี้ยมันยังไม่ใช่แบบสวดลวดไปเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเป้าหมายสักวันหนึ่งเราจะสวดลวดไปเลยได้นะอะไร ยากจริงซึ่งเนี่ยไอ้สิ่งที่อัดในสตูจริงมันยากขนาดนี้แหละยูทูบเบอร์หรือดาราหลายๆคนเวลาเขาไปตรงหน้าสตูเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันดู drop การพากย์ของเขาหรืออะไรเงี้ยก็แง่สิกันในของจริงๆคือแม่งเราไม่รู้ด้วยบางทีอ่ะกูไม่รู้ด้วยว่าเสียงพอไปทวนฟังแล้วเสียงกูโอเคหรือเปล่าเพราะในนั้นมันไม่ได้ทวนฟังอ่ะ นอกจากว่ามันไม่โอเคจริงๆแล้วแบบขอเขาฟังแต่ก็ไปขอเขาฟังบ่อยก็เสียเวลาอีกถูกป่ะล่ะอันนั้นอ่ะยากจริงก็เริ่มเห็นใจ นักพากย์รับเชิญมากขึ้นเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีการฝึกในส่วนนั้นมาแล้วไปใส่ตูมเลยเงี้ย ประโยคเดียวยังยากเลยอย่างนั้นอ่ะ ของจริงนี่มันคือสนามรบอันเนี้ยเพราะมันคือสังเวียนมืออาชีพอ่ะมืออาชีพจริง ก็เหมือนกับนักมวยปล้ำมืออาชีพอ่ะที่พวกคุณเห็นเขาปล้ำกันมันมากอ่ะเขาไม่ได้ซ้อมกันมาก่อนนะน้อยมากที่เขาจะมีการซ้อมกันมาคือโผล่มาก็มาหน้างานเลยแล้วก็มาปล้ำกันแล้ว create match ออกมาให้เราสนุกได้เลยอ่ะมีการกระซิบนิดหน่อยว่าจะเอ้ยเป็นคิวอะไรยังไงต่อไปคือมีการพูดสดๆตรงนั้นนิดเดียวนัดแนะกันนิดเดียวแล้วก็ปล้ำกันต่อนั่นแหละคือคำว่ามืออาชีพมืออาชีพนี่มันเจ๋งจริงๆนะฮะก็อยากจะพูดไว้ ท่านี้ก่อน ในการพากย์เสียงนะว่าผมก็ฝึกฝนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
อืมฮึ
แล้วก็ มันยากจริงๆเราไม่เคยมองว่ามันง่ายเลยแต่เราก็ ไม่ได้มองว่ามันแบบเราไม่น่าจะทำได้ เราก็หัดไปเรื่อยๆเราเห็นพัฒนาการมาอย่างชัดเจนนะครับผมฝันดีครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
ผม